สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันในช่องอาหลี่108อาชีพนะคะอาหลีสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้พาทุกคนมา แกะ อันนี้เขาเรียกหม้อแปลงใช่ไหมพี่เขาเรียกอะไร
แปลงไฟมาแปลงไฟ
หม้อแปลงไฟนะคะ ไม่รู้ เราเรียกหม้อแปลงไฟเนาะ เนี่ยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะทองแดงนะคะ ที่อยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีทองแดงอยู่ เดี๋ยววิธีการแกะนะคะ เดี๋ยวอาหลีจะ มาพูดถึงวิธีการแกะเนาะไม่ใช่มาสอนเลยเราไม่ได้มาสอนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งอะไรที่จะมาสอนใครๆได้นะคะ
แก้ได้หลายแบบ
แต่แค่เราแค่จะมาแชร์ประสบการณ์ ที่เรามีเนี่ยค่ะ หม้อแปลงใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ จะได้มาจากเนี่ยค่ะ อันนี้ได้มาจากอะไรแล้วคอม
ตัวดำรงไฟ
ตัวสำรองไฟเนาะแล้ว
ของคอมพิวเตอร์
ของคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีอันนี้นะคะ
ใน
แบบนี้ก็มีในอะไรบ้าง
ทีวี ทีวีวิทยุ
ในทีวีวิทยุเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโครเวฟอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะหม้อแปลงไฟจะอยู่แบบอย่างนี้นะคะ
บางอันก็เป็นทองแดงบางมีเนียมบาง
บางอันก็เป็นทองแดง บางอันก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่วันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นทองแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ทองแดงจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีแดงเหมือนกับข้างนอกนะคะ แบบนี้คือทองแดงนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแกะของอาลีนะคะ ก่อนอื่นเราแกะออกมาจาก สิ่งของที่เราได้มาเนาะ เหมือนว่าได้มาจากไมโครเวฟก็แกะออกมาจากไมโครเวฟ แกะออกมาจากหม้อแปลงไฟก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ขันน็อตออกมานะคะ แล้วเขาก็จะหลุดออกมาค่ะ ขันน็อตทุกตัวก็หลุดออกมาง่ายๆเลยนะพี่นะ หลังจากนั้นเราจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
แกบางคนก็ดึงออกมานี่ก็ได้
อาลีเริ่มเลยค่ะ บางคนเขาก็จะเอาไปเผาไฟนะพี่นะ
เนี่ยดึงออกมาแบบนี้ก็ได้
ดึงออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ
ดึงอันนี้ก็ได้ดึงจนหมดเลยเนี่ย
ดึงจนหมดเลยนะคะ แต่อาลีไม่ดึงนะคะ อาลีจะทำแบบนี้
มันแก้ยาก
สำหรับอาลีคืออาลีไม่ดึงนะคะ อันนี้ลองทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ อาลีไม่ดึงนะคะ อาลีใช้ลูกหมูค่ะ ลูกหมูนี่เป็นการกระตุ้นเป็นการทุ่นแรงเรานะคะ เป็นการทุ่นแรง
ไม่น้อย
ไม่เหนื่อยมากนะคะ
ตัดตรงนี้เลย ตัดเตากลางเลย ตัดตั้งเดียว
ตัดเข้ากลางแบบนี้นะคะ ฝั่งเดียวค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำไงต่อคะ
ใช่ไก่กวง
ใช้ไขควงงัดขึ้น
มันแค่หายแล้วเรา ต้องบอกมาฟังนี้
เสร็จแล้วก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ไขควงดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ
ก่อน เนี่ยมันจะหลุดออกมาเลยทางแป้งเลย
นี่นะ ค้อนเคาะเบาๆก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ
เปียกกันตอน
วันนี้ฝนก็ตกนะคะเปียกเฉอะแฉะหมดเลย
นี่ดึงออกมาแบบนี้เลย
เนี่ยค่ะก็ใช้ครีมดึงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะทองแดง ง่ายๆสไตล์อาลีนะคะ วันนี้เรามาแชร์วิธีการ แกะทองแดงออกจากหม้อแปลงไฟนะคะ หม้อแปลงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่ว่าเป็นหม้อแปลงลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ
แกะได้แบบนี้มันเร็ว
แกะได้หลายแบบนะคะแล้วแต่ความถนัดเลยแต่อันนี้เรามาแชร์ สิ่งที่เราทำกันอยู่ประจำนะคะ เนี่ยค่ะอาลีทำแบบนี้ค่ะ ก็เอาขยะออกนิดนึงก็ได้แล้วค่ะทองแดง
เปียกเปียก เจ๊หลุดบอล เปียก
กระเด็นหลุดไปเลยนะคะ แกะขยะออกด้วยนะคะเวลาไปขาย
พอดีมันเปียกอะไร
วันนี้เปียกมากเลยเพื่อนๆเฉอะแฉะมากเลยค่ะพื้น
ฝนตก
ฝนตกไหมคะ เฉอะแฉะมากเลยค่ะในโกดังของเรา น้ำท่วมโกดัง เนี่ยเพื่อนๆอลีแกะสอบหนึ่งแป๊บเดียวเองนะ
ตอบนะ
ไม่แป๊บแรงอลีว่า ก็
นี่ก็เหมือนกันตัดเลย
แกะเมื่อเช้านี่เว้ย เดี๋ยว
นี่ก็เหมือนกัน ใช้วิธีเดียว
อันนี้อันใหญ่นะคะเดี๋ยวอาลีทำให้ดูนะคะอันใหญ่ทำแบบไหน ทำเหมือนกันใช่ไหมพี่
ไม่ตัดด้านกลาง
อันใหญ่อาลีจะตัดด้านข้างนะคะ
นี่ครับ
อาลีจะตัดด้านข้างตรงนั้นนะ
เนี่ยแต่ก็ได้นี่มันเป็นมีเนียม
อาลีบอกว่าเสียดายมากเลยค่ะอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะ
ถ้าเป็นทองแดงได้ลุย
ถ้าเป็นทองแดงนี้ได้เยอะเลยค่ะนี่เพื่อนเพื่อนดูอลูมิเนียมจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยให้เพื่อนๆดูก่อน พอแล้วเราไม่แกะแล้วนะคะถ้าเป็นอลูมิเนียมเราก็จะไม่แกะนะคะเพราะว่าอลูมิเนียมก็มันก็จะเบาเบาเสร็จแล้วไม่พอนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าเหมือนทองแดง250นี่อลูมิเนียมอยู่ที่โล40-50 บาทนะคะ
ที่ทิพแกได้จริงได้ตะกี้ได้เนี่ย
นั่นแหละแกะได้สักขีดก็ไม่คุ้มกันนะคะอันนี้ก็จะไม่แกะนะคะเราก็จะขายเป็นเหล็กไปเลยนะคะ
เราเสียเวลา
เนี่ยค่ะทิ้งไปใน เหล็กแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะอลูมิเนียมเขาก็จะขาวๆแบบนี้นะเพื่อนๆอุ้ยร้อน <laughs> เนี่ยค่ะ ขาวๆแบบนี้คืออลูมิเนียมข้างนอกดูเหมือนทองแดงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่ทองแดงนะคะเวลาเราซื้อมาเราก็ต้องเสี่ยงนะคะเราถึงซื้อแพง
เสือตู้ก่อน
นั่นเลยเมื่อกี้อลีตัดผิดนะคะเพื่อนๆต้องตัดฝั่งนี้นะ
ไม่ฟังนี้ก็ได้เดี๋ยวคือ ถ้าตัดตรงๆแบบอันเหล็กนี่มัน นี่อันเหล็กนี่มันจะเกยง่ายเพราะมันนิดเดียว
ถ้า อาลีบอกว่าถ้าอันเล็กนะคะแกะตรงตัดตรงกลางตรงนี้จะแกะง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นอันใหญ่ๆนะคะ
มันแน่นตรงนี้ตรงเด็มจะแน่น
ทองแดงเขาจะแน่นเพื่อนๆเห็นดูไหม
ต้องตัด
ทองแดงเขาจะแน่นอาลีต้องตัดลงแบบนี้นะคะเพื่อเวลา
ดันลงนี่ เส้นใหญ่
มันเป็นเส้นใหญ่กว่าอันนี้เส้นเล็กเห็นไหมเพื่อนๆเวลาตัด อันเล็กนะ
มันมีเส้น
อันเล็กนั้นเราก็ตัดตรงกลางก็จะง่ายกว่านะเพื่อนๆนะแต่ถ้าอันใหญ่เนี่ยก็เราก็ตัด
ด้านกลาง
ด้านข้างแบบนี้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะทุบนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวดึงบ้าง
ทุบเสร็จฝั่งนี้ความจริงไม่ต้องแกะก็ได้นะคะ ความจริงไม่ต้องตัดก็ได้เนาะ
นั่นเลย
ก็ดึงขึ้นเลยค่ะ
หัดขึ้นเหมือนเดิม
งัดขึ้นนะคะ
มันมีดาบกันนะนี่
อันนี้ค่อนข้างแน่นนะพี่นะ
มันมีดาบนี่ตรงแดงมันปนกันอยู่ตรงนี้ออกมาเลย ออกมาเป็นจุกเลย นี่เส้นเติมนี่มันจะแกะยากตะกี้ แต่ตอนเรา ทำทุกวิธีไปนาน นี่ออกมาเลย ดีว่าเราแกะ
เขาจะแน่นเพราะเขามีกระดาษนะเพื่อนๆนะ
หอดปอก
นี่เราก็มาเอาขยะออกก่อนนะคะเพื่อนๆดูสิ อันนึงได้เยอะมากเลยนะคะ อันใหญ่แบบนี้ อันนี้ถ้าไม่เป็นอลูมิเนียมนี่เพื่อนๆได้เยอะมากเลยนะพี่นะ ได้เยอะมากเลย
บางอันแกรู้กันเติบ
บางอันเป็นโลเลยนะคะเพื่อนๆ200เลยนะ เนี่ย อันนี้ก็มาแกะขยะออกก่อน
นี่ทำติดเลย จัน
บางคนเขาก็จะไปเผาไงกระดาษมันก็จะไหม้ไปเลย
นั่นนะ
แล้วทองแดงก็จะแกะง่ายพอมันหลวมก็จะแกะง่ายใช่ไหมเพื่อนๆเรามาแกะอะไรกันอีกสักอัน
บอลมันรวม อันแรกๆมันแกะกล้องใหญ่แกะยาก
อันเล็กๆแกะง่ายอันใหญ่แกะยากอาลีบอก แต่ยากของอาลีแบบมันก็ถือว่าง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ ไขควง ปากแบนนะคะ ไขควงปากแบนงัดขึ้นมาก่อนเวลาดึงก็จะได้ดึงง่ายนะคะ
อืมออกงานตรง
งัดขึ้นมาให้เขาตรงๆเวลาดึงเขาจะดึงง่ายเราไม่ต้องมา
พอดีนี้มันติดกาว
อะไรบางอันเขาก็จะติดกาวด้วยนะคะ แล้วก็มาเขี่ยกาวออกด้วย หลังจากนั้นก็
มันก็
นี่ค่ะหลุดออกมาแล้ว ทุบไม่กี่ครั้งนะคะแล้วก็ หลุดแล้วค่ะอันเล็กออกง่ายมากเลยนะเพื่อนๆนะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ
อืม
ของอาลี
ทำ
วิธีการแกะหม้อแปลง ไฟเอาทองแดงข้างในนะคะ ก็จะประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้
มันจะติดกาวนะ
ดิฉันและก็อาลีได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะการแกะหม้อแปลงไฟของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะลากันไปก่อนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ